ผมก็อะไาเลยเนาะสะไปดียัยไปดีไปดีไปหายังเลยนี่หายังเลยนี่ถ้าเราบอกโทมึงได้แหละโอ้ต้างมาหาหมูมพี่น้องเนาะอาการดีแใส่ใส่ข้อในน้ำหน่อยว่าเออมีที่ถ่ายภาพถ่ายยังนี่แบบแบบไรเนี่ยจังว่าจะมีคนเบิ่งคนยังอย่างนะโอ้เพาะถ่ายแบบทับซ้อนรถโอ้แบบทับมาจ่าเนา๋ยวนะไม่ยังก็ถ่ายไปเลยแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ภาพเนาะแล้วแต่โฟมากเนาะบอกกันว่ามันชีกน้ามันยังทำมุกได้ใหมันใจเขาถ่ายเลยโอ้ประตองแบบว่าคือประตองมีขึอนว่า กูจะจริงจังเดย,ดย,ดยเลยเลยทํางานไป็นตาถ่ายเลยก็คือวันนี้น้องอยากมาขอคําแนะนำาหน่ยนะจากนา้ว่าเออวิธีถ่ายภาพถ่ายจะได้ว่าคือว่าสิมีคนเ<ด>บิ่งคนติดตามเนี่ยนะถ่ายธรรมดาเลยโอ้ถ่ายไปแต่ว่ามุมใดมันพอโอเคเขาเบิ่งหน้าตาเขานดิคนเบิ่งกัดเขากัเขาคนเบิง่งเนี่ยมันคือคือเขาเบิ่งคือกันเดยเลยเขาเบิ่งเขาเบิ่งงามเขากับว่างามนแมนแมนแมนตาย มันขึ้นกับความคิดของเขาเนาะแมนบ่แบบ,บีว่าเขาจินตนาการไปว่าเออภา้ามีมุมนี่อาดีเออขนมากหรือว่าใช่ใส่มุมไลยสวัสดีวันนี้พี่น้องเนาะเออ้องใต้กับสีผ้านี่ก็เป็นเป็นตอนหับเนาะเมนนะสาวลาวเออไปหับเอาไอ้มาเด่นนำมานี่ ถ่ายก่อนเลดิขมาเลยกล่องเชอกล่องไหนกล่องไหนล่องนันกลยเขั้ากล่อน้นกล่องั้นกล่องนั้พี่เข้ากอั้นก่องนั้นกล่องน้นกล่องั้นกล่อ้ามา่องนั้าน้นก่องนั้นกล่องนั้นกล่อยู่อสน่องนั้่อง่องน้นกล่น้กล่อนั้นล่องน่องน้นอ่องนันก่น่นัล่องัน่งั

สวัสดีสวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีครับผมเนาะครับพี่น้องเออวันนี้ว่าเออเสื้อผ้าเบิ่งเออไอบ๊วยไรนะครับพี่น้องเราเออถ่ายคลิปพี่น้องเนาะวิที่ถ่ายคลิปของเราว่าจะเป็นแบ <lar> แบไรเนาะครับพี่น้องก็บริหนาลยครับพี่น้องเนาะเราเออถ้าถ่ายแท้แบบว่าม e. to ุมมีก๊กตานก๊กยั้งไปเียพี่น้องนี่เนาะนี่เดี๋ยวผมก็เลยเนาะสวัสดียัยสวัสดีวดีไปหายั ah to to ้งเลยนี an, ah ่ hey หายยังเลยนี่ถ้าเราโทรเมื่อไหร่เนีโอ้ดมหามุมพี่น้องเนานะอาการดีล้วใช้ใช้ข้อในน้ำหน่ายว่าเออบีที่ถ่ายภาพถ่ายยังนี่แบบแบบแบบไรเนี่ยจังว่าสิมีคนเบิง่งแคบบนยนะังอย่งน่ะโอ้ภาพถ่ายแบบธรรมาซาลรถโอ้ท่ามาซาลเด้เนาะไี่ยังก็ถ่ายไปรถเดีวแต่แล้วแต่เดี๋ยวแต่ภาพเนาะเดีแต่ผมมาแล้วบอกกันว่ามาาัชชีกล้าไปยังนะมุกได้มันใจเขาถ่ายเลยโอ้ผมต้องแบบว่าคือผมต้องมี่ืึ้นว่าผมต้องจริงจังโดยโดยโดย เขาง,งานไปตาเขาถ่ายลยกคือวันนี้น้องอยากมาขอคาแนะนำหนี่ยนะจากนายว่าเออวิธีถ่ายภาพถ่ายจะได้ว่าคือว่าสิมีคนเบิ้งคนติดตามเนี่ยนะถ,ยนถ่ายธรรมดาดเลย<อ>ถ่ายไปแต่ว่ามุกใดมันพอโอเคเขาเบิง้งหน้าตาเขาหนิคนเบิ้งกัด,ดเ,ขเ,ขงงเขาก็เขาคนเบิ้งเนี่ยมันคือคือเขาเบิ้งคือกันโดยโดยเขาเบิ้งเขาเบิ้งงามเขากับว่าง่ามแมนแมนแมนตาย มันขึ้นกับความคิดของเขาเนาะแมนบ่แบบว่าเขาจินตนาการไปว่าเออภาพนี้มุมนี้อดีเออขนมากหรือว่าใช่ใช่มุมเลยใช่ใช่มุมเลยน่แบโอ้นี่พี่น้องเนาะำมาส่าเนาะทมาส่เนาะแบบว่ามีกกตามีภูเขาจังสีนี้เนาะอเนาะแมนด้ภูเขาบานใหบ้อ้นี้ก็คือไอเป่นมาเด่นน้ำพี่น้องเนาะใหป่ะยสวนดอกบัวเานี่นี่ส่วนดอกบัวเพ่นว่าใี่อยากกินกนดอกบัวสดนี่นี่่อยากกินดอกบัวนี่เพ่นว่า ถ้ามาสาบบ้านหน้าเขาเองสบายสบายบ้านตอกของหน้าเขาเห็นไหมแมนแมนเฮ้ยยังไล่มาเลยก็สิมาเข้ากับแบบเขาจะทายผ่านกับท่าับสาบดไย้ยินข่าวว่าคลิปแตกว่าคลิปแตกสามล้านมานี่ฮะไ้ยินข่าวว่าคลิปแตกสามหล่านมาหนิคลิปไนโอ้คือว่าไบ้ยินข่าวแมนแมนคือว่าน้องตายไปเด่นหน้าไปยังเห็นนะแต่ซาลาเด้ว่าถ่ายคลิปหน้าดี่ว่าไม่ดีกันสี่สี่ล้านเห็นไหมโอ้สี่หล่านพี่น้องเนาะสามสี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นนี่คลิปไอ้เพิ่นแตกสี่ล้านพี่น้องเนาะ ถือว่า <Sustain able calculator> สุดยอดพี่น้องเนาะไอเดียของไอเป็นเองเาเจ้นแมแม่ลองใ้าาไปเด็เนาะิจะได้มเลยไอเป็นวามาเลยบอกว่าเนขายไปเถอกินมาอนี่แมนแพี่น้องเนาะแต่ถือว่าตอนทำไอเป็นเนาะยางกระปุนพี่น้องมาเนี้ยบุคคอยในบ้านดมาถึงโอ้เคือจักรล่างใหญ่เนาะบุกเาล่างใหญ่ได้พี่น้องเนาะกระลังางในบ้านเขาาท่านเซ็ตดอกพี่น้องเลยนี่น้ำคืจะรเือกันไดยแมนแสิมา เกิดว่าสิมาบุคุณน้ำอะไรโอ้หลายอ่ะหลายหลายบวทิมกันไดยแมนเมนบวทิมกันเนาะไปใชหอกแป้งกันพี่น้องเนาะเหตุคอามอาเปนี่เอาเออไปพูนกินปลาพี่กินข่าวพี่น้องอ้อพวงสิดีพวกขั้วนี่เนาะแมนแมนเมนพวกขั้วภาษาเนาะเมนเมนเมนก็เลยไปเดี๋ยมาขอถ่ายคลิปน้องไอ้่นจักเด็กงจะหน่อยหน่อพี่น้องเนาะบ้าแบงก์หอเพื่อเออเป็นอะไรพี่น้องับไปติดตามซองไอ้พิ่อในฝากซองเออบ่าก็บาวไต้พี่น้องอยุก็ทรศนศาสตร์แบบนี้แหละแมนเมนนี่เดี๋ยวผด้ไปทางไดน มีเมียมีหยังเรา่เนี่ยยังษ์โสดจะหยังอยู่วะดิเขาเศร้าเลยตีโอ้ยังษ์โสดพี่น้องไอ้คนดียังษ์โสดบอกเลื่อยว่าการันตีวะไอ้บ่แรกเลยยังษ์โสดพี่น้องว่าเขาบอกซาบบาตรง่ามเนีได้หลายคนเนี่ยือชิมหูจักยี่ดอกไอ้พระทังเศษเนาะตัวย่างเนาะคือแต่วันลงใต้นี่บ้าันลงใต้นี่เด้อแม่แม่กุซาง่ามหลายโดยมาถับท่านห่านลงใต้ว่าที่ผกุซาบบ่ก็มีหลายเลยแต่ว่ันไถ่ายเบิ่งเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเบิ่งหลังอายุซ้ำประมาณชิบซองชิบซาบนี่ยไอแบบว่า มึงมากน่อยพูดโอเคโอเคครับพี่น้องเนาะเอาอซ้ำสิบแปดกินไปสาสิบแปดกินไปเนาะอ้เป็นสบเปล่นเป็นทุ้ปผกผู้เย้าเลยือ้้อยู่ไทยเดี๋ยวอะไรได้เนาะได้ได้แมนแมนแมนบอกขนอยู่เล่านี้กันได้ขนอยู่ไทยบ่ได้ขนอยู่นอยู่เล่าหนี่ขั้นสิบห้าปีไปถือว่าพัวได้ขนอยู่ไทยได้เอาบ่ได้เโดยโดยโดยข้นบุปผาผู้เย้าขันรับสิบห้าปีโดยโดยโดยเล่าเขาเองสบายแมนแมน บ้านเลยนะเ <laughs> ด้อเด้อแต่ย <laughs> ูเขาแนนจะจะไปข่มคืนเขา, <laughs> า,เคคาไปไปโอเคครับพี่น้องเนาะฝากติดตามชั้นนี้ครับพี่น้องเนาะตามมาเบิ่งหงายมือนี้ครับพี่น้องเนาะเมันมาเด่นหําโอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน <laughs> สบายดีสวัสดีครับผมพอกันใหม่เด้อพี่หนาบ๊ายบายนะครับพี่น้องเออไอ้บูกำลังสัมผัสพี่น้องตอนนี้ออว่าายยยเลได้ ีเยงหน้ามันอยู่ในในตาเนี่ยมันยากนะสีสีเทอรมานกันอะไรคนไปได้เ่คนกันเนาะคนสข่ักันโอ้ยสีสูงสีง่ญ่สีเอียงนี่ก็เป็นไอไอคัมบูพี่น้องเนาะกําลังถ่ายเอ้าน้่นตายเป็่เล็กไปกินเนี่ยปุ๊บปุ๊บซากบุกเกลียวโอ้เป็นขาดไปได้กินโอขาดไปตัวขาดกันเมื่อกัตีใจไดได้ตอนทับดีเลยเออแม่นแม่นแม่นัอนไหก บ่คอยได้มาเดีกัดเพิ่มมากกว่ตอนทํดีอันนี้แมนนะกัดตงแรกงเช่นเดมไอพุ่นกินปลาวมาพีกินเขาเพิ่ม่าเนาะแมิจุนไปหาเลยกันวันนี้มาหาพิ่นไปหาพิ่นเนาะแมนสามคนต่าไปหากันเนาะแมนแมนทีมกันไปหากันเถอะเลยทีมกัหน่อยทีมกับปวได้แมนแนะครับหากเพื่อนกันดีแล้วกไอปุ่นกินปลาเม้าพีกินเมอาพีกินเบี้ยเดินข้าข้าข้าเอาใจแล้วเอาใจสบายดีสบายดีเอาผมก็ไอบูดต่อพี่รองเอาดีเนาะจะได้ไอบูดด ได้เลยฝากซ่องเด้อขอบใจขอบใจอ่ะอยู่ดีไม่แห้งอ๋อมาถ่ายฝันได้คนหนึ่งนี่เอวกำลังเดินน้ำพี่น้องเนาะทางอ่าเมืองคงเสดอนแข้งสารวันนี่คนดังเราก็ดังอยู่แล้วไม่ไม่ไปฮะเพม่กระดังก็ได้ก็ได้มามาติดตามเพิ่นกลับมามาถ่ายอ่ามาถ่ายอะไรอะไรถ่ายคลิปก็เพิ่นแต่มาหาน้องไต้กับเบาเอื้องน้ำจะได้กับฝากทองเบาเอื้องอ่าฝากของน้องตายเด้อแต่ก็ไล่ติดตามกับฝากช่องของ บาบูหวานหน้าเด้อพี่น้องต่อไปจะได้กับปากกุ้ยอไรกุ้ยแซ่กันแต่กับปากเนี้ยออกเด้อเด้ออาสบายดีสัมมี่ยืนยันอย่าเก็บกันอย่าดีดด้วยเองยิ่งโอเคโอเคเด้อพี่น้องตอนนี้ก็มาส่งอายไปเนาะเออทางเนี่ยโอ้คือบอกว่าอะไรพี่น้องยนี่ยมีงานผลไอ้ผ่วได้ไปส่งผูวสาวนี่ยี่น้องปากกันปากมันจะวิ่งเกือบทิมพี่น้องเอ้ นี่องเมนจนวีเกือบถีมพี่น้องบนทางเราเลงว่าไปกลางๆขึ้นเป็นยังีพ้นน่อยเนาะไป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 ตตยก็จนเกิดเกือภายในพี่น้อง่ความเลบทามะเปนาเออดีไปส่ดนเ ไปไปมไปเนี่ยมันก็เบาเลยล้ำบากมันไ่คือยงามแดงเออไปนุกกันดึงเลยอ่ะกระดึงเออไปไปน้ำเดี๋เวจะกล่องเนาะไปส่งไห้บ่อได้ติดหลองมันนี่แต่แบบไอ้บูมาอบูบันน่าติดหลองเนาะไล่ไล่คนหนึ่งคือจงไปจับจุดมันมาเข่ากล่องน้ำเดี๋ยวนี้ก็กำลังเดินทางไปไปครับไปก็ได้เนาะไปจำหนีแล้วพอดีแปรบรรยากาศไปเรื่อย เราขึ้นมาเด่นนั่มเหอนี่พี่น้องเนาะพิชเวนแบบว่าเออขึ้นลองกันได้ทนหนึ่งนี่เดาะคนดาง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 อยากได้เพชรชีวาหานิดหน่อยบุญน้องอยากได้พราะว่าเป็นดังแล้วยังไงเกียรติมาแมนแมนือว่าน้ำใจเบุญน้องน้ำใจขอบคุณขอบใจบุญอะไรอาง้ยนี่ก็ไปส่งพี่น้องเลยคนทางก็คือเบาได้ยามฝนบ่คือยามแดงบ้านเฮาก็ซิมหนีเลยพี่น้องเลย คนง่ายครับบอกได้เลยพังง่ายเลยไอ้เนี่ยคนยามแดงยามเออยามยามแดงมันเนีมันง่ายกว่าย่ำคนพี่น้องเพราะว่ายามแดงมนคนมั่วโไปว่าสะดวกแต่มันสะดวกเดี๋ยวมันยังไงจะหน่อยผมขับรถไปก่อนแล้วมาตามว่าเออทางสายหรือทางขวาก็ได้ตอบคนว่าทางสายซะทางสายมันสีสะดวกกว่าจังหน่อยเพราะฉะนั้นจะคอยร่างครัวจะเคยมาทางขวานี่เนาะ ไดก็ต้องทำว่าฝ่ามันได้เนาะว่าไอ้เพื่องก็ร่างเคลื่อนมากเลยเนาะว่ามาฟังแดดอากาศเดินทางกับมึงไปน้ำกันเลยเดี๋ยวคนเราเราเคยไปใช่เนี่ยพี่น้องเนาะไปใช้กับแบบว่าไปหาสู่หากันก็เลยไปส่งกันคนหนึ่งมาจับทางคนหนึ่งจับทางก็ไปส่งกันพี่น้องนี้ เขาคือนเบาเนี่ยยึดข้องรเภทนี้ได้เอาหักแฝงกันหักแฝงกันหกแงคันเอ่อเสมอหมือนเครื่องไม้ยาได้เท่แลกม่างคือยังเขาน้ยวถึงน้ำเครับหักคันใบคือเขานิ้วหนึ่งไม้เป็นแบบยาเดเี่แลกมากคือเขานี้วถึงน้ำถึงน้ำถึงเขานิ่วอะถน้ำถึงเขานียวเบื่อแตยัดซึ่มๆจัง่ลยพี่น้องนี่คือว่าดื้มแน่นาะ เลาแหละเหา,าียไปหา,หาสูกาา้กันนี่เรามีปลาปิงนี้ยหน่งกันเดนแค่นึงบ่ได้กินดนไลกินได้กับไว้กันพม่ห้องเยมีแดงมีงานกินอรเงกอ่ตื่อมาสอนรถทำห้วูเนาะไปส่งบ,บ,บ้านเพื่อนนี่ไกลน้อยเนาะมังคสุสสโดนในหางไกลได้จักว่าเน Nè, không tôi... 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 có gì tôi mới hàng ở trên ngay nè nó